น้ำพริกปลาทูกันนะคะ เราจะมาคั่วพริกเม็ดใหญ่พริกเม็ดเล็กเม็ดแดงอะค่ะ ก็หอมกระเทียมค่ะ ถ้ามีเตาถ่านก็ใช้เตาถ่านก็จะดีนะคะ แต่เราอยู่หอเราไม่มีเนาะ ไม่ได้อยู่บ้านนอก ถ้าอยู่บ้านนอกเราก็จะเอาเตาถ่านนะคะย่างเสียบไม้แล้วก็ย่าง วันนี้จะทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ พริกเม็ดใหญ่เราคั่วเสร็จเราก็จะเอาไปลอก มันจะเป็น เปลือกมันนะคะ เปลือกเม็ดเล็กเราก็จะโขลกเลย สูตรนี้สูตรไม่ใส่ปลาร้านะคะ สูตรใส่ก็มีค่ะ แต่อันนี้เราจะไม่ใส่ รอบนี้เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะ เอาใจคนไม่ทานปลาร้ารอบนี้ ก็ทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโขลกหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ หอมกระเทียมที่เราคั่วเนาะ อืม โขลกหอมกับกระเทียม และ ใส่พริกค่ะ จะใส่พริกนี้ก่อน ใส่พริกแดงก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่พริกนี้ ใส่พริกลงไป อ่า เราจะใส่ พริกเม็ดใหญ่นะคะ อ่ะ นี่เราจะได้ประมาณนี้ เราจะใส่ปลาทูค่ะ ปลาทูบางอย่างก็เค็ม บางอย่างก็กลมกล่อมนะคะ อันนี้ชิมดูแล้ว ตอนที่ทอดเสร็จค่ะ ปลาทูอันนี้อร่อยอร่อย หน้าตา อ่ะ เราจะใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาว ใส่มะนาวก่อน เอ้ย มะนาวน้ำดีๆ น้ำเยอะ โขลกค่ะ สูตรแห้งค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงนะคะ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เนี่ยค่ะ ช้อนเดียว น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นต้มเรียบร้อย อ่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ รสดี อันนี้จะใส่นะคะ นิดเดียวค่ะ ใส่แค่นี้ นิดเดียว อ่า ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวเพิ่มอีก ซีกหนึ่งเนาะ ใส่มะนาว ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลานิดนึง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ ชิมดูก่อนว่าเป็นจะได อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราเอาช้อนอันใหม่ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วค่ะ แบบแห้งค่ะ แล้วเราจะโรยพริกที่เรา คั่วไว้นะคะ ใครชอบเผ็ดชอบอะไรก็ มันเป็นลูกโดดค่ะ แต่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย แบบนี้ ค่ะ เสร็จ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูสูตรแห้งค่ะ ทานกับผักสดนะคะวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องวรัญญา channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ